โอเคจ้ะ
โอเคเนาะ
ขอครับ
ก็สำหรับเรื่อง feedback ละครนะครับ ก็ดีนะครับ คืออย่างผมเนี่ยครับไปไหนมาไหนเนี่ยจะเจอทุกๆคนเนี่ยก็บอกว่าได้ดูแล้วก็ชอบมากๆเลย แล้วก็มักจะถามว่าตอนต่อไปเป็นยังไง แต่ผมไม่บอกครับ ให้ติดตามชมกันเองฮะ
ใช่ค่ะถามใหม่เหมือนกันค่ะใหม่ก็ไม่บอกเหมือนกันแล้วก็
อา อืม
คืนนี้ได้คืนนี้นะสนุก
ก็จะมีแบบว่า ถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อจากที่ใหม่ได้ได้เจอได้รู้มาอย่างเงี้ยค่ะกระแสก็ค่อนข้าง
อือฮึ อืม
ดีค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดูเพลิงนรีแล้วก็อยากให้ดูต่อๆไปเพราะนี่เพิ่งสามเข้าแค่
สามตอน
สามตอนแรก
สามตอนเองค่ะยังมีอีกเยอะมากมายเลยแล้วก็กำลังเข้มข้นขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรตติ้งกระฉูดมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ เรารู้สึกมีกำลังใจ
รู้สึกดี
เราก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าเราเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในในละครเรื่องนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับในองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมีแบบนักแสดงหลายๆท่านนะครับผู้จัดแล้วก็ทีมงานเนี่ยทุกๆคนต่างก็แบบได้รับกำลังใจดีๆแบบนี้นะครับยิ่งเรตติ้งพุ่งๆนะครับถึงแม้ว่าดูละครเพลิงนรีเนี่ยจะมีช่วงโฆษณาอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอน <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะใช่ก็ถือว่าละครเรื่องหนึ่งมันจะสมบูรณ์ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่แค่พระนางเท่านั้นมันมีทีมงานแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะนะคะที่เป็นเบื้องหลังดังนั้นการที่คนดูเรตติ้งดีมันเป็นกำลังใจในการทำงานของของคนทำงานจริงๆก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็
อืม อืม อืม
เรตติ้งดีก็หวังว่าจะดีขึ้นไปคนจะติดตามต่อไปใช่
ดีขึ้นเรื่อยๆครับแบบแบบพุ่งปี๊ดทะลุทุกอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นเห็นว่าคืนนี้ปะทะกับเกสอีกแล้วนี่คะคืนนี้โอ้โหโดนเขา
อืม
ปะทะตลอดเลยเก๊โกรธใครมาก็ไม่รู้ <laughs> พี่ได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็น inner ของของ davikah นะครับถ้ามาแบบความแค้นความรุนแรงเนี่ย davikah บางบางที inner เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
พรุ่งนี้
เออเออ
ชอบใช่ไหมบอกมา
ฮะโอ้
พรุ่งนี้มีต่างประเทศด้วย
อืม
<laughs> ได้แบบว่าได้ปลดปล่อยค่ะพี่ติ๊กเพราะว่านางเอกเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องยอมคนอย่างเดียวตลอดไปแล้วค่ะก็
อืม อา ใช่ครับ
อืม
มันมีเหตุผลที่เราจะทำได้เราก็ใช้เหตุผลนั้นนะมาเป็นสิ่งที่เราได้ปลดปล่อยออกมา
อือฮึ ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเป็นผลดีเนี่ยต้องเป็นคือเจษฎาภรณ์ด้วย
เย้
โอ้โอ้
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแบบเปิดฉากที่ไปออสเตรียด้วยใช่ไหมคะก็
อาใช่ครับ
สวยงามมากเลย
สวยงามมากๆเลยบอก
อาสวยงามมากๆเลยครับ
อืมบนเขาบนเขาของเรา
วิวก็สวยภูเขาก็สวยมีหิมะมีสาวสวยโอ้ทุกอย่างสวยไปหมดเลยครับ
อืมมีหนุ่มหล่อด้วยมีหนุ่ม
เรื่องก็สนุกด้วย
อืมอืม
หล่อด้วย
อา
ใช่ค่ะก็จะเหมือนเหมือนหลายรสชาติอะค่ะพอเราเจอเรื่องเครียดดราม่าแบบหืมตบตีกันแล้วเราก็มาเป็น
อือฮึ
part โรแมนติกบ้าง
อืม
คืนนี้อยู่ที่เมืองฮอนฮอนสแตทด้วยเมืองมรดกโลกบนเขาอืมเอ้ยของวันวันวัน
เอาเลยค่ะพูดชื่อเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันพรุ่งนี้
ยากมาก
นะ
เบื้องหลังแบบว่าดูแบบหนาวกัน
เออใช่
พูดเพราะ
มากเลยใช่ไหมคะ
เมื่อเออได้ได้
อะอะไรนะครับ
เห็นเบื้องหลังแบบดูหนาวกันมากเลยใช่ไหมคะมีบ่นว่าแบบปาก
หิมะตก
คือ
แข็งพูดบทไม่ได้
คือเราไม่เราไม่ได้ทำเป็นหนาวนะครับ
จริงจังจริง
มันหนาวจริงๆครับ
ใช่ค่ะแล้วหิมะที่ติดตรงขนตานั่นของจริง
มันหนาวจริงๆของจริงๆครับแล้วก็เวลาที่เราแบบมันต้องมีการต่อบทหรืออะไรเนี่ยครับบางทีอาจจะเห็นแบบสั่นๆแล้วก็แบบพยายามจะพูดแต่พูดไม่ได้
ค่ะ
แต่พูดไม่ได้
เพราะปากมันเหมือนแบบมันโดน freeze ไว้อยู่
ยังไงอะทำยังไงทำยังไง
มันมันพูดไม่ได้จริง
อะไรเงี้ยครับเราพยายามจะขยับนะครับคือเราเนี่ยเกิดในในเมืองเมืองอบอุ่น <chuckles> แล้วเราไปเจอเมืองแบบนั้นเนี่ยครับเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไรนะครับ
ๆใช่ค่ะ
อืม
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 แต่ก็ ก็พยายามครับ
คือ
หาอะไรแบบว่าให้ให้อุ่นๆแล้วก็เรา
ได้แล้วนะพุธพฤหัสนี้
ไว้ใช่
อุ่นเข้าไว้ แล้วก็พอถึงเวลา เอ่อ นับมาแล้วก็เราก็ปลดปล่อยเสื้ออบอุ่นของเรา แล้วเราก็ถ่ายกันต่อนะครับ
ใช่
อืม
ถ่ายเสร็จก็กลับเข้ามาอยู่ในเสื้อใหม่
ใช่ครับอืม
อืม ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ะ